ราศีที่ในช่วงนี้ โชคดีมีชัย มูแล้วปัง ได้แก่ ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ ชาวราศีมิถุน จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่สอง ถ้านับตั้งแต่ต้นปีนะ เพราะว่าคุณที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ย อันที่จริงดวงชะตามันเปิดมานานแล้ว แต่มันก็มีเศษกรรมวิบากและในพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อย เหมือนคุณปวดหัว โดยองค์รวม คุณไปซื้อยาหมอตีปากซอยหรือเภสัช ไม่ได้ไป check up ไม่ได้ไปตรวจเลือดไขมันความดันเลือดต่างๆในตัวคุณสิ่งที่ผมพูดอย่างเงี้ยคือการที่คุณต้องไปหาหมอดูส่วนตัวแล้วดูเฉพาะตัวเฉพาะตนแต่การที่ผมพูดโดยภาพรวมมันก็ได้บริบทองค์แห่งความรู้ในขอบเขตจำกัดแต่ก็พอจะเข้าใจได้ว่าดวงดี ดวงดีในช่วงนี้ก็คือมีโชคมีชัยมูแล้วปัง คำว่ามูแล้วปังเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าทุกช่วงนะ บางช่วงมูไปเท่าไหร่ก็ตามทีแต่มันเกิดสภาวะที่เรียกว่าเฉยแหะ นะคำนี้เป็นคำโบราณแปลว่าไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นเลยเฉยแหะเฉยแหะไปไหว้แล้วก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดีใช้แล้วก็ไม่ดีมันเงียบมันนิ่งมันไม่มีปรากฏการณ์ใดๆแต่คุณที่เกิดในราศีมิถุนในเวลานี้เนี่ย ดาวประจำตัวคือดาวพุธ วันที่15ถึง17มีนาคมเดินหน้านะ เป็นกำลังสำคัญที่เกื้อกูลต่อดวงชะตาคือมันมีงี้ที่ผมพูดเราเดินหน้าเพราะเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งมันถอยหลัง หลัง27มีนาดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนมีเดินถอยหลังด้วยมีเดินหน้าถอยหลังเรียกว่าดาวยึกยักษ์นะดาวยึกยักษ์ดาว มีปรากฏการณ์ที่ไม่ปกติ เพราะฉะนั้นดาวเดินหน้าแปลว่ามันมีโอกาสที่จะได้ประสบเจอเกิดมีเป็น นะครับเราวิเคราะห์ถึงดาวการเงินเนี่ยคือพระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยโคจรอยู่ในมุมที่จะหนุนดวงชะตาในวันที่ 17-18 มีนาคมและ 19 ถึง 21 เป็นเกษตรในเรือนการเงินแปลว่ามั่นคงที่สุดในรอบเดือน เอาเถอะครับมันเป็นช่วงรอยต่อที่จะเป็นโอกาสในการทวงหนี้คืนจากลูกหนี้ค้าขายเสนอขายสินค้าเจรจาติดต่อพบปะให้บังเกิดโชคลาภผลประกาศขายที่เปิดตัวสินค้าได้หมดเลย จะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณมีโชคดี นะครับและประเด็นสำคัญเลยมันจะดียาวเลยนะครับไปจนถึงวันที่ 27 มีนาคมแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเข้าเมษาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณต้องติดตามในคลิปต่อๆไปของฟันธง 12 ราศีออนโซเชียลพลาดไม่ได้แม้แต่คลิปเดียวถ้าติดตามใน Facebook กดถูกใจและกดติดตามและให้แน่ๆเลยต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ชมอย่าคอมเมนต์ด่านะครับเป็นเรื่องดีใครคอมเมนต์ชมก็ขอให้รวยในทั่วหน้าและประเด็นสำคัญเลยนะครับใครติดตามผมใน YouTube ก็ขอให้กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะครับไว้ด้วยนะครับสิ่งที่จะเป็นมหามงคลเสริมหนุนเกื้อกูลบอกกล่าวเรื่องราวในแต่ละวัน ปฏิทินโหรต้องใช้ปฏิทินโหรเล่มนี้ครับ นี่ข้างล่างนี่เป็นมหามงคลที่จะบอกเรื่องราวทุกวันว่าวันนี้ เวลาใดดีติดต่อพบปะมันไม่ใช่แค่เลิกที่จะไปออกรถขึ้นบ้านใหม่นะมันจะมีเลิกพบปะเลิกเจรจาเลิกนัดทานข้าวเลิกประชุมนะครับหรือแม้กระทั่งเลิกที่จะไลฟ์สดขายสินค้าและบริการที่คุณมีอยู่นะหมดเลยเนี่ยปฏิทินเล่มนี้บอกหมดเลยวันไหนวันดีแล้วต้องทำยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เป็นมงคลเสริมราศีสีพึ่งฟันธงพระหริหระเพราะดาวพุธเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยสีเขียวโคจรเดินหน้า มีมงคลเกื้อกูลต้องใช้ สีพึ่งฟันธงพระหริหระตลับสีเขียวนี้เสริมหนุนดวงชะตาเอาละครับนี่คือสิ่งที่จะดำเนินและเป็นไปแต่หวังว่าคุณคงจะโชคดี คุณที่เกิดลัคนาราศีมิถุนสังเกตนะว่า ในห่วงช่วง สักประมาณรอยต่อของปี ปลายปี2566ต่อปี2567นะครับยังติดขัดไม่ลงตัว มกราปีใหม่ก็แล้ว ตรุษจีนก็แล้วแต่พอหลังๆสัก ปักแรกของมีนาเนี่ยเริ่มมีข่าวดี พอปักหลังมีนานี่เริ่มดี ลองตรวจเช็คจริงหรือไม่ช่วยคอมเมนต์ตอบด้วยเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงได้ว่าราศี ที่ในช่วงนี้ โชคดีมีชัยมูแล้วปังได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ